ไม่ได้สักที นะหาไม่ได้ ทำไงอ่ะ พอครั้งที่สองก็จบบอกว่าถ้าครั้งนี้ยังไม่ได้ ก็จะอนุญาตให้พรรคอันดับสองคือพรรคแดงเนี่ยจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยพรรคแดงก็เลย พรรคส้มก็เลยอนุญาต นะยินยอมให้พรรคแดงเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ทักทายครับคุณฉลองโชคครับ นะก็จัดตั้งรัฐบาล ทีนี้เขาไปเจรจา รู้ว่าทำไมเขาไม่มาร่วมยกโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกพูดตรงๆเลย เพราะ พรรคส้มเองไม่ยอมงอไง เขาบอกว่าถ้าพรรคส้มพับเรื่องม.112 ไว้เนี่ยเขายินดีจะมาร่วม แต่ปรากฏว่าพรรคส้มต้องยืนบอกว่าต้องยืนกระต่ายขาเดียวนี่จะแก้112ให้ได้เขาก็เลยไม่มาไง